ก็หยิบไป
ในจอกินกล้วยตัวจริงกินมะม่วง
กระโดด 1 2 3
เอ๊ะ
ว่ายลงเลย ตามมา
ทางเข้าอยู่ตรงไหนเหรอจำได้ไหมพี่
มันน่าจะไม่เหมือนกัน น่าจะลง ลึกๆหน่อย
แท่นบูชา แห่งโชคชะตาของมหาสมุทร
นี่หรือเปล่า
มีสะพานไม้
ไม่ใช่
อ่ะ
ติด
เก่งมาก
อ๋อนี่ไงประตูมันมีรอยแตก อ๋อนี่แหละ
แย่
มีถังด้วย
ฟาร์มฟาร์ม พี่อยู่ไหนอะ
ไม่เห็นชื่อเหรอ
ไม่เห็นอะ
หันมาให้สุดๆดิ เอา
ฮะ
หันไปทางนู้นเห็นไหมล่ะ ทางนี้
ไหน
เอา
อ๋อ มันกลืนกันอะ
กระโดดนี่
อุ้ย ฮึบ
นี่กระโดด โดดนี่
น่ากลัว
เล็งให้ตรงก่อนนะแล้วค่อยกระโดดนี่นะกระโดดโอ้ เอามาโอ้ดี
มันเสีย
ต้องรอ
ทำยังไงถึงโดดถึงอ่ะ
ขึ้นกล่องก่อน
ฮึบ ฮึบเอ้ย
วิ่งแล้วกระโดด
วิ่งเหรอ
วิ่งแล้วกระโดด
วิ่งแล้วก็โดดอะ
<laughs> ได้อยู่เกือบ
เฮ้ย ตกใจ
อ๋อนี่ไงแค่ขึ้นไปอยู่บน กระเช้าอ่ะ
ฮึบ อืม
ไป
ไปไหนเหรอ
เดินตรงเสาเรือเห็นปะกระโดดไปตรงเสาเรือนี่ไงพี่มาละ
อืม
โธ่ กระโดด โธ่ ไป
โหทำไมพี่ไวมาก
<laughs> สวยงามสวยงาม อุ้ยเอาอีกแล้วต้องโดดอีกแล้ว
มันยังไม่หมดอีกเหรอ
<laughs>
มันยังไม่หมดอีกเหรอ
เดี๋ยวพี่โดดให้ดูก่อนนะ
พี่หนูตกครั้งนี้หนูตายแน่เลยอ่ะ
พี่โดดให้ดูก่อนนะ
ครับ
ฮึสอุ้ย ง่ายๆโดดตรง
ฮึบฮึบ
ๆนะ พี่เห็นอะไรมาแบบ ยังเก็บไม่หมด
มันอยู่ตรงไหนนะกล่อง
ข้างล่างนี่แหละ เฮ้ยพ่อ บับ ถ้วยเงินปะการัง กลับมาที่เรือ นางเงือกอยู่ไหน
เย้
โอเค แพรไปรอที่จมูกเลยนะ
นี่ไง กว่าจะเสร็จภารกิจกัน
<laughs> ต้องวัดดวงด้วยนะ เฮ้ย
นะ
เอ้านางเงือกไปแล้ว
เอ้า
เอ้า
แล้วของเราล่ะ
อ๋อไปอยู่ข้างหลัง
โถนางเงือก
อุตส่าห์ขับเรือมา
นึกว่ามันจะหายไปแล้วก็แบบ โดของเราไปอีนางเงือก
<laughs> อืม เออหมดโอ้โห
เย่ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่อย่าพึ่ง เอาตรงนั้นมาตรงแสงมันมองไม่เห็น ว้าว รวยฮะ